ก็
3,147 เมตร
ปุ้ยก็ดม ออกซิเจนจะหมดแล้วกระป๋อง <laughs> ไม่ไหวผมพยายามเดินมาสักพักละนี่พูดไปก็แบบพูดไม่ถนัดนะอากาศมันเย็นมากปากลิ้นแข็งไปหมดละ
เมื่อกี้ฉันยังจ่ายร้านนู้นได้เลย
เป็นน้ำตกคุณผู้ชมซึ่งมันเป็นน้ำแข็งนะก็ให้มาดูมาถ่ายรูปกันครับก็สวยดีมุมเนี้ยสวยที่สุดเลยผมว่านะจุ่มหมาล่าอะไรเนี่ยอันเนี้ยฉันอยากลองน้ำอันนี้มากเลยน้ำอะไรวะโอ้ผลไม้โอ้ดูที่บอกนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าเอาเหรียญนะครับมาโยนลงไปเนี่ยคุณจะมีโชคมีเงินมีทองนะครับแต่ผมว่าโยนเป็นเงินไทยน่าจะดีกว่าหรือเปล่าจะได้เงินเป็นเงินไทยเนาะ
ทุนใจจังนู้น หาชื่อ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เที่ยวโง่ๆกับกอล์ฟเบญจพลนะครับวันนี้เรามาในคอนเซปต์ที่ใช้ชื่อว่าเที่ยวกับทัวร์ชัวร์กว่าเยอะอีกแล้วฮะเดี๋ยววันนี้นะครับไปกับบริษัทที่ชื่อว่า Tip on Trip Tour นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่คุนหมิงฮะไปเลย เอาละครับตอนนี้นะครับก็ตรงนี้เขามีระดับความสูงใช่ไหม
มีภาษาไทยด้วย
อ๋อมีภาษาไทยด้วยนี่ก็
3,147 เมตร
3,147 เมตรโอเค ไปกันต่อไปกันต่อหลังจากที่ขึ้นกระเช้ามาแล้วนะครับเราก็เดินกันมาประมาณสัก300 เมตร เพื่อมานั่งรถต่อปุ้ยก็ดม ออกซิเจนจะหมดแล้วกระป๋อง <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลยเตือนนะครับเวลามาเที่ยวที่สูงแบบเนี้ยร่างกายมันยังปรับตัวไม่ทันแนะนำว่าค่อยๆเดิน ไม่ต้องรีบเดินนะฮะค่อยๆไป
เอาตั๋ว
เริ่มต้นเช้าวันใหม่นะฮะเรามาเริ่มกันที่ภูเขาหิมะเจียวจื่ออากาศเย็นมากครับผมไม่ได้ดูนะเมื่อเช้าตอนที่ออกมาจากโรงแรมก็ประมาณสัก6 องศาแต่ว่าบนนี้นี่เหมือนมันจะเย็นขึ้นอาจจะอยู่แถวๆสัก 2-3 องศาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูกันว่าเวลาเขาขึ้นมาเที่ยวที่ภูเขาหิมะเจียวจื่อเนี่ยนะฮะเขาจะไปดูตรงไหนกันบ้างนะครับ เนี่ยครับกระป๋องออกซิเจนก็อย่างที่ปุ้ยถืออยู่นี้ เขาก็จะแนะนำนะครับว่าให้สูดอยู่เรื่อยๆเพราะว่าร่างกายเราน่าจะยังปรับตัวได้ไม่ดี
กับความสูงไม่ได้
เราไม่คุ้นชินครับกับอากาศประมาณนี้ ตอนนี้นะฮะผมก็นั่งกระเช้าขึ้นมาอีกหนึ่งต่อนะครับบนนี้ก็จะมีเหมือนเป็นธารอ๋อนี่ไงมันเป็นน้ำตกคุณผู้ชมซึ่งมันเป็นน้ำแข็งนะก็ให้มาดูมาถ่ายรูปกันครับก็สวยดี ส่งปุ้ยเป็นตัวแทนนะฮะแล้วก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ น่าเสียดายนะครับผมว่าเอาโดรนมาด้วยแต่ว่าเขาไม่อนุญาตให้เอาโดรนขึ้นนะฮะเพราะว่าเป็นอุทยานดูอยู่ตรงนี้ก็มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยแล้วก็มองไปลึกๆนะฮะมันก็จะเป็นหมอกอะครับแล้วก็เป็นภูเขาแบบสวยอะถ้าหากว่าเอาโดรนขึ้นน่าจะสวยเลยแหละก็ถ้าหากว่าใครชอบเดินพวกเส้นทางธรรมชาตินะครับก็มาเดินเล่นได้นะอย่าลืมพกอันนี้มาด้วยออกซิเจนฮะ หนาว มือแข็งไปหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้นะครับผมก็ลงมาถ่ายรูปนะฮะกับธารน้ำแข็งตรงนี้คุณผู้ชมนี่ครับมันมีธารน้ำแข็งอยู่นะฮะเวลาลงมาก็ระวังหน่อยนะครับมันจะค่อนข้างลื่นสวยงามมันเป็นน้ำตกอะฮะเป็นธารน้ำแข็งสวยงามมาก คุณผู้ชมครับตอนแรกตั้งใจว่าจะขึ้นไปถ่ายวิวตรงหน้าผาให้นะฮะแต่ว่าไม่ไหวผมพยายามเดินมาสักพักละ ระหว่างเดินก็ถามไปเรื่อยๆนะเขาก็บอกว่าอีกไกลฮะเพราะนั้นก็ถอยทับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีโอกาสมาแล้วเดินไหวก็เดินเนาะก็เดินไปตรงหน้าผาฮะก็น่าจะสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันและนี่คือภาพด้านบนที่ผมเดินไปไม่ถึงครับนี่พูดไปก็แบบพูดไม่ถนัดนะอากาศมันเย็นมาก ปากลิ้นแข็งไปหมดละ
ขากลับแล้วค่ะ
หูนี่มองไม่เห็นอะไรเลยอะเดี๋ยวนะ
ได้นั่งกันสองคนในกระเช้า แต่ว่ารอบๆไม่เห็นอะไรเลยเนาะพี่เนาะ
เนี่ยดูดิกระเช้าเห็นแบบลางๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ข้างบนหนาวสวยดีจริงๆค่ะ
หายใจยากแล้วก็มันหนาวประเด็น เราก็จะรู้สึกว่าเดินไม่ค่อยไหวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันต้องเดินไกลๆอ่ะ
แล้วก็ตัวเราเต็มไปด้วยรองจอน
ใช่ แน่นไปหมดแล้วก็
รองจอนสองชั้น เสื้อชั้นหนึ่งเสื้อกันหนาวทั้งหมดไปสี่ชั้นน่ะ
แล้วตัวผมเอาโดรนมาด้วยผมก็แบกไปก็หนักด้วย
เออ
เดินไกลๆไม่ไหว
แต่สรุปว่าขึ้นมาก็บินไม่ได้นะพี่
บินไม่ได้
ก็เลยได้คุยแทนนะ เพราะว่าวิวไม่มีให้ดู
คือเมื่อกี้ตอนที่ขึ้นมาหมอกยังไม่เยอะเท่านี้นะนี่แค่ประมาณสัก20 นาทีเองอะหูหมอกเต็มเลยอะ
อะไรหรือ
สวีทสวีท
อุ๊ย แก้มพี่ทำไมเย็นเฉียบเลยอ่ะ
สวีทสวีท
ชื่นใจจังเลยไม่ได้กอดผัวเลยรู้ไหม เขาไม่ค่อยให้กอด
อ๋อตรงนั้นมันมีลานอยู่
อยากลองกินไส้กรอกด้วยอ่ะ
โอเคเดี๋ยว
เห็นเขามีขายกันทุกดอบเลยอ่ะ
ขอแวะกินไส้กรอกก่อนกันแล้วกันโอ้ ย้ำอีกครั้งนะครับมาเที่ยวแบบนี้ก็ต้องพกออกซิเจนเนาะพยายามสูดดมบ่อยๆฮะ
ใช้แรงเยอะหิว มีขายกาแฟสด
เนี่ยเหรอ กาแฟอ๋อนี่ไงนี่เนาะ
เนี่ยก็มีเป็น milk อเมริกาโน่คาปูชิโน่ลาเต้
ก็
คาราเมลมัคคิเอโต้ละสิ
ไม่แพงมากอะนะ
ใช่ไหม ก็กินไปเถอะสูงขนาดนี้ พี่เอาอะไรคาราเมลมัคคิเอโต้ไหม กด50หยวนเสร็จแล้วก็จ่ายมันก็จะคำนวณราคาเป็นหยวนให้เองนะปัจจุบันที่เราจ่ายเงินเนี่ย
อ๋อก็คือใช้จ่ายเงินผ่านแอปได้เลย
ก็คือ True Money มันลิงก์กับ Alipay แล้วตอนนี้
ไม่ต้องพกเงินสดมา
ใช่ นี่ก็หักไปจาก เงิน wallet เรา50หยวนของเขาเป็นเงินไทย237บาทกาแฟ2แก้ว
โอเค True Money ต้องเข้าแล้วนะรายการเนี้ย เนี่ย
ฮาวชื่อ ไงเจอภาษาจีนเข้าไป ฮาวซื่อ
Please. เอเชีย
ฮาวซื่อแปลว่าอร่อย
อร่อย
อร่อย
มาต่อกันที่ตรงนี้
เอาช็อกโกแลตด้วยได้ไหมอ่ะ อุ้ยอยากกินโอริโอ เอา two and one
คือตั้งใจจะมาซื้อไส้กรอก คุณเมียสอยออริโอซะแล้ว
24หยวน
ได้มาแล้วไส้กรอก2อันแล้วก็ออริโอกับสนิเกอร์ใช่ไหมเมื่อกี้เกือบไม่ได้กินเหมือนกันนะ
เพราะว่าสแกนไม่ได้สแกน
เขาสแกนเรา มันมีทั้งเราสแกนเขาเขาสแกนเราอ่ะ ไม่รับอ่ะ เขางงเราก็งงเขาเหมือนแบบเขาต้องกดไปในแอปที่มันถูกต้องกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ร้อนๆเลย
เหมือนเขาไปกดแอปอื่นมันก็เลยจ่ายไม่ได้ตอนแรก
ต้องอาลีเพย์
อร่อยดีอ่ะ
เหมือนกุนเชียงผสมไส้กรอก
ขอกินก่อนนะเดี๋ยวว่ากันใหม่ เสียดายนะครับว่าวันนี้หมอกเยอะไปหน่อยนะครับมันก็เลยแบบว่าถ่ายให้เห็นบรรยากาศรวมๆไม่ได้ถ้าหากว่ามาวันที่หมอกน้อยหรือบางๆอ่ะผมว่าสวยมากๆเพราะว่าด้านนี้ก็จะเป็นเชิงผาครับถ้าหากว่าอยากเล่นหิมะนะครับเขาจะมีมุมนี้นะคุณผู้ชมจะอยู่แถวๆหลังห้องน้ำเป็นทานหิมะเดินมาเลยนะครับนี่ฮะยังมีหิมะให้เล่นอยู่คนลงไปเล่นอยู่เต็มเลยด้านนู้นก็จะเป็นตัว cable car สวยอะครับมุมเนี้ยสวยที่สุดเลยผมว่านะสวยงามโอเคเดี๋ยวไปต่อที่อื่นกันครับ
ไก่ดำและไม่ดำไก่ดำ นี่เห็นไหมดำขาเลยของแท้แน่นอน
เหรอ
ตุนเลยไหม
เป็นแฟนกันเหรอเธอ ใช่ อย่ายุ่งนะนุชเรากำลังจีบกันอยู่ โอเค งั้นฉันไปละ
เห็นปะ
เหม็นอะไรวะ
ควันออกปาก
และนี่ก็คือการเดินทางมาที่หุบเขาเจี้ยวจือนะครับ ถ้าหากว่ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะฮะ แต่ว่าลองเช็คสภาพอากาศหน่อย ผมว่าถ้าหากว่ามาตอนที่มันไม่มีหมอกอะ่ะ มันจะสวยมากๆเลยอะ่ะ เสียดายฮะ มันมีหมอกอยู่ ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวต้องมาซ้ำ ในตอนที่ หมอกมันน้อยๆ เดี๋ยวเช็คให้ละเอียดกว่านี้หน่อย สวยดีครับ อากาศก็ดีด้วย ไปฮะ ไปต่อกันที่อื่นครับ เขาน่าจะเหมือนแบบว่านัดกันมา
นัดมา
แล้วก็เป็นสมาคมเป็นชมรมนัดกันแบบเนี้ย อยากพาเด็กๆที่บ้านมาเที่ยวแบบเนี้ย น่า รักมากเลยอะ
Here we are, living in the moment. And here we are, dreaming in the open. Now look around, isn't this a new day?
ตอนนี้เราก็มาทานข้าวกลางวันนะครับ ที่นี่เมื่อก่อน ที่เขาเล่าก็คือว่าเขาจะทำเป็นสวนสนุก แต่ว่า
โควิดมาซะก่อนเลยไม่เสร็จ
ทาง ใช่ทางรัฐบาลเขาก็เลยต้องหยุดไป ซึ่งสร้างไปแล้ว 60% เลยนะ
แต่ก็ยังมีความคงความสวยงามอลังการอยู่อ่ะ
ใช่ใช่ใหญ่โตใหญ่โต
ดีเป็น ของเต้าลูกประลับพักเลย
เออ อ้าวไปกินข้าวเที่ยงครับ ไปดูซิว่าวันนี้
มีอะไรกิน
มีอะไรกิน ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ สวยดีนะเนี่ย เออ นี่ไง นั่นปุ้ยเดินนำไปแล้วเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
บ้านพักของวอร์ดไอซีนะครับหยวนตงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณก๊อฟนะครับขึ้นไปบริเวณด้านบนนะครับ ไปสัมผัสกับเสานะครับ ที่มีอายุกว่า
อืม
250 ปีนะครับ ไปสัมผัสกับคำว่า
โอ้
อายุยืนยาวนะครับ ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่จะเข้าไปสัมผัสกันตรงนั้น
เอาละครับขึ้นมาตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรครับเป็นบ้าน
เป็นกระเบื้องทั้งหมดครับเป็นบ้านหลังเก่าครับ
เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นบ้านหลังเก่า
ใช่ครับซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยครับเคยสร้างไว้แล้วแต่ว่าโดนไฟไหม้เผาทำลายเขาก็เลยสร้างขึ้นมาใหม่โดยใช้กระเบื้องทั้งหมด
อ๋อ
เป็นกระเบื้องผืนเดียวกันใช่
อ๋อ
มีทั้งหมด250ตันครับน้ำหนักทั้งหมดใช่ครับ
อ๋อ ครับผมถ้าหากว่าสัมผัสแผ่นนี้ก็จะอายุยืนยาวนานแต่เห็นตามเรื่องเล่าบอกว่าบริเวณบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านเก่าที่โดนไฟเผาอะไรก็ไม่ไหม้หรอ
ใช่ครับ มีบางส่วนที่ไม่ไหม้ครับ
อ๋อรอดมาได้
ใช่จะเป็นส่วนด้านใน ใช่ครับจะเป็นส่วนกระเบื้องตรงนี้ครับแล้วก็ด้านในครับ
อ๋อก็เก็บบางส่วนเอาไว้
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มาทำเพิ่มเติมแต่ว่ายังคงความเป็นแบบรูปแบบเดิมเอาไว้
ต้องครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคอ่ะคุณผู้ชมก็มานี่นะเอามือสัมผัสแค่นั้น
ใช่ครับแล้วก็ขอพรขอให้ชีวิตยืนยาวเลยได้เลยครับ
แล้วก็ อ๋อโอเคมาคุณผู้ชมครับ ที่บอกนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าเอาเหรียญนะครับมาโยนลงไปเนี่ยคุณก็จะมีโชคนะครับถ้าหากว่ามาที่นี่ก็อย่าลืมนะฮะโยนไปให้ลงไปในปากปลานะครับคุณจะมีโชคมีเงินมีทองนะครับแต่ผมว่าโยนเป็นเงินไทยน่าจะดีกว่าหรือเปล่าจะได้เงินเป็นเงินไทยเนาะ เผอิญมาเจอถนนคนเดินอยู่ข้างโรงแรมเดี๋ยวพาไปเดินเล่นกันนะฮะว่าในนี้เขามีอะไรกันบ้างนะเผื่อว่าคุณผู้ชมมาแล้วก็มีโอกาสมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็มาเดินเล่นกัน
อยู่ข้างโรงแรม ร้านนั้นดูดีนะพี่นะ
ร้านช้างอะไรก็ไม่รู้ขายอะไรก็ไม่รู้
เออดูดีจังเลยอ่ะ
ไปข้างในกันครับนี่ฮะ ว้าว อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ล่ะอ้าวถนนคนเดินฮะไปกันเลยครับนี่เข้ามาถึงปุ๊บนี่ก่อนเลยมีเกมให้เล่นก่อนเลยโอ้โห ของรางวัลยั่วยวนใจน่าดู
สนใจของกินมากกว่าสนใจของกิน
อ้าวเมียขยันกินซะด้วยนี่เพิ่งเดินเข้ามาประมาณ5 ก้าวเองนะ
ไม่ได้มาง่ายๆนะหุ่นเนี้ย
<laughs> กินให้เต็มที่ เดี๋ยวจะผอมแล้วนี่ อุ้ยนี่อันนี้ชอบเล่นอันนี้ ปลาลูกโป่งลองสักหน่อยไหมล่ะ โอ้ผลไม้โอ้ดู
ส้มเล็กนี่
องุ่นน่ะลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้แต่ขาหมูเนี่ยตรงคากิอ่ะน่ากินมากเลย เอาละฮะก็เดินกันมาเรื่อยๆเนาะเมื่อกี้เมียบอกว่าอะไรนะ
อย่าเจอชุดสุนัขนะ
ถ้าเจอปุ๊บ
โดนแน่นอน
เสียตังค์เมื่อนั้น
เสื้อผ้าเราอะไม่สนใจหรอก
ถูกของคนน่ะงั้นๆแหละ แต่
คิดถึงแต่ลูก
ถ้าเจอแล้วก็โดนแน่มีของกินของฝากพวกของแห้งแล้วก็ซุ้มเกมต่างๆ
Food street นะ street food street food
สตรีทฟู้ดก็โอเคล่ะเดินเพลินๆน่ะแล้วก็มันก็จะมีของกินแปลกๆที่เราแบบไม่เห็นเลยไม่เคยเห็นน่ะ
อากาศไม่ร้อนนะคะประดินนะ
ใช่ เดินได้เพลินๆ
ต่อให้ควันขโมงโฉงเฉงยังไงเราก็สู้
ถูกต้อง
เมื่อเราไม่ร้อน
โอ้นี่น่ากินมากโคตรน่ากิน ของกินเมืองจีนเขาน่ากินเยอะเนาะ โอ้คุณผู้ชมเอาจริงคือของกินเขาเยอะมากนะผัวเมียยังตัดสินใจไม่ได้ <laughs> ความที่มันเยอะแล้วก็ถนนมันยังไม่สุดอ่ะอยากเดินไปให้สุดก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
ไม่รอกินข้าวเย็นมาแล้วอ่ะ
ก็ด้วยแต่ว่ามาแล้วก็ต้องลองกินอะไรแปลกๆที่เราไม่เคยกินไงจุ่มหมาล่าเหรอเนี่ยฉันอยากลองน้ำอันนี้มากเลยน้ำอะไรวะลูกพีชคุณผู้ชมฮะเดินไปเดินมาข้ามอีกถนนหนึ่งนะครับนึกว่าถนนเดียวแล้วจบไม่ใช่นะจ๊ะสนุกสนานนะผมว่ามื้อเย็นนะถ้าว่าใครมาเที่ยวที่นี่นะมาเดินหาอะไรกินที่นี่ดีกว่าน่าจะเพลิดเพลินอย่าเพิ่งไปแวะตามร้านนะครับมากินที่นี่รับรองอร่อยถูกใจเพราะว่าของกินเขาหลากหลายมากโอ้ยอีกยาวไกล คุณผู้ชมครับสุดท้ายมาโดนร้านนี้ก็ว่าจะกินเล่นๆไง
ทั้งหมดนี้67 บาทอ่ะ
โคตรเยอะ ตายแล้วกะว่าจะกินเล่นๆ
แต่มันเป็นผักล้วนๆนะ
ไม่รู้อร่อยแค่ไหนนะ
ไม่กินก็จะเย็น เดี๋ยวพี่ถ่ายนี่
เฮ้ย อร่อยนะ ถ้าหากว่าเทียบกับรสชาตินะราคานี้แล้วได้เยอะขนาดนี้นะ โคตรคุ้มเลยอ่ะ เฮ้ยอร่อยอ่ะ นี่ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลยนะ อร่อยว่ะ
อ้วน好哥ไส้เป็นผัก
นะอร่อยดี เอาละคุณผู้ชมครับก็พาชมกันแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนแล้วนะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเขานัดเช้ามากด้วยนะครับ อ้าวมีโอกาสมาเดินกันนะถนนคนเดินที่นี่ ของกินหลากหลายของน่าซื้อก็เยอะซะด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหนตามมาดูกัน สวัสดีเช้าวันใหม่ทุกคนครับ เดี๋ยวจะ มาเดินหาอะไรกินแถวนี้หน่อย ข้างหลังนี่มีรูปปั้นอยู่ ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านอะไรนะฮะ แต่สวยดีนะเนี่ยรูปปั้นอยู่ตรงเนี้ย
เท่เนาะ
แถวนี้วิวสวยดีนะ
อากาศก็ดีมากๆ
ใช่เดี๋ยวไปเดินสำรวจหน่อยซิแถวนี้เขามีอะไรขาย มีอะไรให้เรากินตอนเช้าบ้างไปครับ เอาละฮะ ปรากฏว่าอากาศมันเย็นนะลมมันแรงผมใส่หมวกด้วยว่ะ แล้วก็นี่ของกินแบบ
ซาลาเปาทอดยักษ์น่ะ
เนอะเดี๋ยวต้องลองแต่พอดีมันเพิ่งเดินเข้ามาไงเนอะเดี๋ยวเราลองดูอย่างอื่นก่อน
ถ่ายให้ดูหน่อย เจอเลย ลูกละ5 หยวนเห็นละ
เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะลูกใหญ่มากเขาค่อยๆเอาน้ำมันราดไปเรื่อยๆคุณผู้ชม มันจะค่อยๆพองขึ้นมา โอเคเลยอะ
เนี่ย
ชิมแน่ชิมแน่ แต่เดี๋ยวขอเดินชมอื่นๆก่อน มันเช้านะ แต่ว่ามันก็เริ่มเปิดหลายร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเรื่อยๆเนาะ
ผักดอง
ผักดองคล้ายๆพวกกิมจิของเกาหลีอะเนาะ
ปลาร้าเขาก็มีว่ะพี่
โอ้ ปลาร้าปลาร้า
ปลาขี้เกียจนะเนี่ย
มันล้าไงอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย
ขี้เกียจ ปลาขี้เกียจไงมันหนาว
โอ้ลำบากใส่ซาวอีกแล้ว
ปลาผิวแทน
อะไรครับปลาผิวแท้อะไร
ปลาผิวแทน
คืออะไร
ปลาแดดเดียว
โอ้ไปที่อื่นดีกว่า โอ้ฟ้าสวยมากเลยเดินมุมเนี้ย เดินไปเดินไป
จะชมเมียว่าสวยดิ
ใช่ถูก เอาเมียไป เดี๋ยวมาดูกันว่าผมกับปุ้ยจะแวะร้านไหนนะครับ เช้านี้เขาก็ปล่อยแบบว่าให้แบบเดินเล่นกันนะฮะ
ฟรีสไตล์เนาะ
คือบางคนเขาก็เลือกที่จะไปขึ้นเขา
3 ชั่วโมงให้ว่าง3 ชั่วโมง
บางคนเขาก็เลือกที่จะเดินเล่น
ซึ่งก็ดีเนาะอิสระก็คือให้เราให้เวลาอิสระเราบ้าง เราจะได้เดินเล่นของเรา
นู่นนะฮะ ยาวๆนู่นฮะ เป็นทางเดินยาวเลยครับชอบฟีลลิ่งแบบนี้ เดินดูของกิน อากาศเย็นๆเพลินๆ แล้วคุณดูร้านค้าดูเมฆอะไรเงี้ยดี
เนาะเพราะที่บ้านเราไม่มีอากาศแบบนี้ก็เลยมาสัมผัสอากาศแบบนี้บ้างเนาะ เราจะได้เดินกอดกับนี่
โอ้โห โอ้โห
เขาทำเป็นว่าหนาว
โอ้โห โอ้โห ไป
อยู่เมืองไทยว่าห่วงเนื้อห่วงตัว ใหญ่มากใหญ่มาก กินเนาะ พี่เดินอีกเดินอีกเดินอีก เดินอีก <laughs>
เทียบกับมือดูสิ แผ่นเบลเลอร์ แถวนี้มีที่แลกตังค์ไหม
เขาหนาวเห็นไหมล่ะ หนาว
มีที่แลกตังค์ไหม
เขาหนาวเห็นไหม
ผมกอดให้มีที่แลกตังค์ไหมแถวเนี้ย
ไม่ใช่ยังหนาวอยู่เห็นไหมฟันออกปากเลย
เฮ้ยพี่
หนาว
ไม่คุยด้วยกันแหละ ก็หลังจากที่เดินกันมาสักระยะหนึ่งนะฮะสุดท้ายก็เหมือนเข้ามาบริเวณตลาดชุมชนบริเวณนี้น่าจะเป็นที่พักอาศัยของ ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะครับเขาก็เปิดโอกาสให้เปิดร้านขายของแล้วก็ที่เนี่ยตอนเช้าๆคนเขาก็จะมาออกกำลังกายกันฮะมาเดินออกกำลังกายมาวิ่งออกกำลังกายกัน เพราะว่าเนี่ยตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยมันประมาณสัก 7-8 โมงเช้าเองแต่ก็ถือว่าคนมาเยอะนะทำไปเล่นไป 7-8 โมงคนเยอะขนาดนี้
8-9 โมง
7-8 โมงนี่เพิ่ง8 โมงเอง ไปฮะ ผมว่าสงสัยเดี๋ยวเดินกลับไปกินตรงนู้นแหละที่เราเดินผ่านกันมาอ๋อสะพานตรงนี้สวยป่ะนะไปดูหน่อย
I went missing like a magician. Actually, I found a back door in the kitchen. 7 million calls on my cell phone.
หลังจากที่เราไปเดินเล่นมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับนี่คือขากลับที่เราเดินมา โอ้โห ประชากรคับคั่งเยอะจริงๆจ้ะยิ่งสายยิ่งมากันเดาว่าเขาน่าจะมาเดินออกกำลังกายเพื่อขึ้นเขากันนะครับ เพราะว่ามากันเยอะโอเคครับเดินเล่นกันเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อครับ ตามมาตามมาตามมา
Hot road, blue sky above it. I feel like I'm on top of a rocket. Yeah, now I'm on my way.
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดหยวนทงนะครับเดี๋ยวก็พาเข้าไปดูภายในวัดเนาะประตูก็สวยดีละเนาะดูภายในกันฮะ
เป็นวัดในพุทธศาสนาที่ใหญ่ในมณฑลยูนนานแล้วก็เก่าแก่มากที่สุดอายุเป็นพันปีเลยค่ะ
ไปกันต่อไปไหว้พระแม่กวนอิมกันครับ และนี่คือวัดเก่าแก่นะครับของคุนหมิงนะฮะมีอายุมากถึง 1,200 ปีเลยนะครับถ้าหากว่ามีโอกาสแล้วก็แนะนำให้มาไหว้สักการะที่นี่นะฮะสวยงามจริงๆครับ
Yeah. I try to take a ride away with you. The ride.
นะครับเห็นเขาบอกว่าเป็นสาขาที่ใหญ่ของที่นี่แต่ผมไม่เห็นว่ามันจะใหญ่เลยนะ แฟชั่นบ้านเราใหญ่กว่าแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเดินใหญ่ๆจริงๆอะบ้านเราก็ไปที่เมกะบางนากับเซ็นทรัลเวิลด์อันนั้นใหญ่จริงแต่ว่าที่นี่เขาคงแบบเป็นพวกแบบรุ่นใหม่ๆอ่ะเขาต้องมาดูที่นี่แหละ อันนี้ครับปุ้ยเป็นขนนะไม่งั้นก็ต้องจุ่มคุณผู้ชมครับนี่คือดีโม่ตรุษจีนนะครับใช่ไหมน่าจะใช่ละไม่ตรุษจีนก็รับปีใหม่ละสวยเลยนะ
เอาอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ โอ้ไม่แพงด้วย ประมาณ 1,500 บาท
And there is nothing better I could feel. You're so fine. Will somebody help me? I'm out of my mind. I'm out of my mind.
อ่ะอะไรเนี่ย
กล่องสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าตรงเนี้ยไม่มี
เขามีเก็บไว้อีกหรือเปล่า
แต่ตรงเนี้ยไม่มี
โอ
นี่
้
6ตัวนะ
อันไหนเนี่ยเหรอ
เนี่ย มีทั้งหมด6ตัวข้างกล่อง
โอ้ ได้อันนี้มา1กล่องนะคุณผู้ชมได้กระเป๋ามา2ใบแล้วก็ได้ดีมูเป็นวันตรุษจีนอีกหนึ่ง
ใส่ มูจะโดนออก
อ่ะไปสบายใจแล้วไปเถอะ คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เดินมาบริเวณหน้าห้างเขานะครับเขาก็มีการเนี่ยฮะจัดบูธต้อนรับวันคริสต์มาสเนาะสวยงามใหญ่โตอลังการอากาศดีด้วยแหละประเด็นผมว่ามันก็เลยเดินแล้วแบบสบายฮะเดี๋ยวก็เดินดูไปเรื่อยๆครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือการมาเที่ยวที่คุนหมิงประเทศจีนนะครับเดี๋ยวเราสองคนก็จะเดินทางกลับแล้วนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับเดี๋ยวพอมีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะจ๊ะฝากทุกรายการในช่องกอล์ฟเบญจพลทีวีด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วฮะง่วงเหลือเกินกลับไฟเช้าครับบ๊ายบาย คลิปจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะฮะคลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะกด Subscribe ให้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับเอ้ากดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับสนุกจริงๆสุดยอดฮะขอบคุณทุกคนมากครับ